3 2 1อ่ะกลัฟครับวันนี้มีโอกาสมาร่วมงานตรุษจีนกับพารากอนครับเป็นไงบ้าง
ครับผมก็อันนี้ก็เป็นงานตรุษจีนเฉลิมฉลองตรุษจีนนะครับผมที่เทศกาลที่จัดขึ้นนะครับที่งาน SiamParagon นะครับผมครั้งนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมงานเฉลิมฉลองนี้ด้วยก็ดีใจมากๆเพราะว่านอกจากผมเนี่ยก็จะมีพี่ใหม่ดาวิกาด้วยแล้วก็มีน้องๆจากช่วงด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามภายในงานนะครับว่าจะมีอะไรพิเศษบ้างครับ
เรียกว่าชุดจัดเต็มมากเลยวันนี้
ใช่ครับ
ลุควันนี้คือ
จัดเต็มมากครับผมคือชุดก็เป็นแบบ
เป็นตัวแทนมังกรไหมครับ
ต้องเป็นชุดแบบยืดหลังตรงตลอดเวลา
อ่า
เพราะเขาจะมีโครงดามเอาไว้ด้วยครับก็จะต้องแบบยืดหลังตลอดเวลาอะไรอย่างงี้แต่ก็
มีคอนเซปต์อะไรไหมคะ
เป็นมังกรครับมังกรทองเลยครับผมตามคอนเซปต์ของปีนี้เลยครับผมก็เป็นมังกรทองมาเฉลิมฉลองส่งเสริมความเฮงๆให้กับทุกคนแล้วกันครับ
อ่า
ตัวเองลุคนี้เห็นตัวเองแล้วมันแปลกตาไงบ้างไหมคะ
แปลกมากครับผมเพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้แต่งตัวแนวนี้สักเท่าไรครับผมก็เนื่องในโอกาสเทศกาลตรุษจีนแหละครับก็ทำเพื่อทุกๆคนด้วยครับ
วันนี้ก็มีโอกาสมาเจอแฟนๆเนาะตรุษจีนร่วมอวยพรแฟนๆหน่อย
ได้เลยครับผมก็ขอให้พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับผมหรือพี่ๆทุกๆคนที่กำลังรับชมอยู่นะครับผมขอให้เจอแต่ความสุขนะครับผมแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆยิ่งขึ้นไปนะครับขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนแล้วกันนะครับ
อ่ะเข้าเรื่องเพลงก่อนละกันเนาะ
ได้ครับ
ล่าสุดเห็นว่าจะปล่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็จะปล่อยซิงเกิลของตัวเองครับผมชื่อเพลงว่ายินดีกับเธอ Congratulations นั่นเองครับผม
อ่าฮะอุ้ยทำมันสวนกระแสกับเดือนแห่งความรัก
<laughs> ใช่ครับผมก็ด้วยความที่แบบ
คือยังไง
เราอาจจะไม่ค่อยได้มีประสบการณ์เรื่องความรักมากเท่าไรครับผมการที่แบบเราจะอยากจะนำเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับฟังใน
อ่า
story ของเรากันผมคิดว่าการอกหักเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะอาจจะเคยประสบเจอทุกๆคนอยู่แล้วแล้วทุกคนก็น่าจะสามารถฟังและสามารถย่อยได้ง่ายด้วยครับผมแล้วประสบการณ์เรื่องการอกหักของเราเยอะด้วย
อ่าอุ้ยเหรอ
ใช่
ประสบการณ์ตัวเองเลย
ประสบตรงเหรอ
ใช่ตอนเด็กๆครับช่วงตอนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราจะอกหักค่อนข้างบ่อยเราเลยนำ
อ๋อ
story ต่างๆที่แบบเราเคยได้เจอมาในช่วงนั้นนะครับผมเอามาแชร์ให้พี่ทอยได้ฟังแล้วก็ออกมาเป็นเพลง Congratulations ยินดีกับเธอนั่นเองครับ
อ่ะ อกหักมุมไหนในเพลง
เพลงนี้เอาจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่อกหักแล้วถ้าเราเข้าใจในความรักเราจะเป็นคนที่ move on เรื่องนั้นได้ค่อนข้างไวครับผมอย่างใน story ในเพลงนี้เหมือนกันเราชอบความอกหักที่ไม่ได้อกหักฟูมฟายหรือว่าอกหักแล้วต้องจมปลักหรือต้องทุกข์อยู่กับมันครับผมเราเลยเลือกที่จะสื่อออกมาเป็นอกหักแบบ แบบเข้าใจแบบเราเข้าใจเรายอมพร้อมที่จะปล่อยให้เธอเนี่ยไปอยู่ในที่ที่เธอควรอยู่หรือว่าเป็นที่ที่เธออยู่และเธอรู้สึกมีความสุขสบายใจมากกว่านั่นเอง
ก็เลยยินดีกับเขาไปเลย
ใช่ก็เลยออกมาเป็น Congratulations ยินดีกับเธอนั่นเอง
ใช้เวลานานไหมคะกว่าเพลงนี้จะสำเร็จ
ถ้าถามระยะเวลาไม่นานเลยครับผมน่าจะรวมๆแล้วประมาณเดือนหนึ่งเองครับ
อ่า
เดือนเดียวเองเพราะว่าอย่าง ตอนที่แต่งเนื้อเพลงหรือว่าเนื้อร้องเนี่ยพี่เดอะทอยใช้เวลาเขียนแค่ประมาณ 3-5 วัน
เร็วนะ
เร็วมาก
เร็ว
คืออันนี้ต้องบอกว่าผมโชคดีด้วยที่แบบผมได้พี่เดอะทอยมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครับผมว่าทุกคนก็น่าจะทราบถึงเรื่องแบบความสามารถในวงการเพลงพี่เดอะทอยอยู่แล้ว และเขาเป็นคนที่เก่งและคือสามารถใช้คำได้แบบ
สวย
สวยสวยด้วย และสามารถเอาคำที่แบบเราอยากให้มีอยู่ในเพลงเนี่ย ไปใส่ไว้อยู่ในเพลง แล้วไปรวมกับคำของเขาที่มีอยู่แล้ว แล้วออกมาเป็นเพลงไปในทิศทางเดียวกันได้ด้วย เรียกได้ว่าอุ๊ยหูหลุด
ได้ปะ
นะครับ
อ่ะได้ละ
นั่นแหละครับ
โอเคมันไม่มีที่ยืนตอนนี้แค่ไป
โอเค ก็นั่นแหละครับ ก็ออกมาเป็นเพลงยินดีกับเธอ Congratulations
อ่าฮะ หรือเพราะเราแบบอธิบายความอกหักของเราให้เขาเข้าใจหรือเปล่า
ใช่ครับผมเราก็มีโอกาสได้แชร์ story หรือว่าแชร์ประสบการณ์ของตัวเราเองเนี่ยครับเพราะว่าอย่างเพลงที่ปล่อยออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ประมาณ 80% ในเนื้อเพลงเป็นเพลงที่มาจาก story ของเราเองด้วย
เพลงปล่อยเมื่อไหร่
เพลงน่าจะปล่อยช่วงประมาณ 15 กุมภาครับผม
โอ้โห
หลังวันวาเลนไทน์ครับ หลังวันแห่งความรัก แต่ว่า
เผื่อใครอกหักวันนั้นเนาะอีกวัน
ใช่ใช่ค่อนข้างจะขัดสวนกับวันแห่งความรักนิดนึง แต่ว่าผมคิดว่าไอ้วันแห่งความรักเนี่ยมันก็มีทั้งคนที่สมหวังและคนไม่สมหวังแหละ
อ่า อ่า
เราก็เลยอยากจะปล่อยถือโอกาสปล่อยเพลงนี้ไปด้วยเลย
ล่าสุดเรียกว่าความฝันเป็นจริงไหมถ่ายรูปกับเดวิดแบ็คแฮมเป็นไงบ้างใกล้ชิดกันสุดๆเออฮะ
สุดๆครับ สุดๆครับ คือต้องบอกก่อนว่าเอาจริงๆถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะไม่ใช่แฟนแมนยูนะครับ แต่ว่าเบคแฮมเขาเป็นตำนานแมนยูแต่เราเป็นแฟนเชลซีที่เราให้ความเคารพเขาละกันคือเขาเป็นคนที่แบบ
เออ
เก่งเท่
ตำนาน
หล่อแล้วก็แบบคือเรียกได้ว่าครบเครื่องเป็นแบบขนาดเราไม่ใช่แฟนบอลทีมเขาเลยยังแบบรู้สึกมองเขาเป็นตำนานมองเขาเป็น
อ่าฮะ
legend เลยครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่มีโอกาสได้เจอ
อ่ะ ตอนนั้นเป็นไงบ้างฮะได้พูดคุยหรือสนทนาได้
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเอาจริงๆตอนแรกเราแบบกะจะไปโม้อะไรให้เขาฟังเยอะอยู่เหมือนกันแต่พอเจอหน้าเขาจริงๆเราก็ได้แค่แบบ
<laughs> ถึงเวลาปุ๊บ ครับ thank you
thank you thank you
<laughs>
thank you can you sign this for me ได้แค่นั้นแหละครับผมเพราะว่าถึงตอนนั้นเราแบบเราลืมไปหมดเลยครับผม
อืม อ่า อ่าฮะ ชีวิต complete ไหมฮะแบบเจอนักบอลด้วยเนาะเราก็แข่ง
ใช่
เป็นสายบอล
ไปด้วยเลย
ใช่เราติดตามอยู่แล้วด้วยแหละครับ พอมีโอกาสได้เจอเราก็เลยยิ่งรู้สึกว่ามัน complete ชีวิตเรา ยิ่งทำให้เราเข้าใจพี่แฟนคลับเยอะขึ้นแล้วกันครับผมเพราะว่าอย่างพี่แฟนคลับเวลาเขามาตามเราที่งานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็จะมี feel moment อยากได้เจออยากได้คุยตอนที่ผมมีโอกาสได้เจอเบคแฮมก็ feel เดียวกันเลย
อ่า
ครับ
หลายคนเข้าไปแบบว่าอิจฉาจังเลยเนาะในคอมเมนต์
ใช่ครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากยินดีมากเลยครับที่มีโอกาสได้เจอครับ
อย่างเพื่อนเราก็คือแบบว่าฟินหลายต่อเลยไบรท์
ใช่โอ้ยอันนั้นเขาเจอบ่อย
เนาะแบบ
อ่า
อันนั้นเจอบ่อยอยู่แล้วตอนแรกเอาจริงๆเรากะจะตั้งใจไปเจอเมสซี่ใช่กะจะเอาไปขิงนั่นแหละครับกลายว่าไม่ได้เจอ
อ่า
<laughs> เจอแค่เบคแฮมก็โอเค ครับผมดีใจดีใจแล้วครับ
โอเคไหม
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องละครใกล้ที่สุดการละครแล้ว
ครับ ก็ละครนะครับผมจะ on ช่วงเดือนมีนาต้นเดือนมีนานี้แล้วนะครับผมก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเพราะอย่างที่บอกไปคือว่าเรื่องลออจันทร์ของเราเนี่ยมันเป็นเขาเรียกเป็นเรื่องแรกใน5เรื่องด้วยเราก็ค่อนข้างจะกดดันแต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ
อย่างเราได้ดูบ้างหรือยังคะแบบผลงาน
ดูแล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
เราดูไปถึงประมาณ EP 4ประมาณ EP 4ได้ครับผมก็รู้สึกโอเคนะครับรู้สึกโอเคเลยพอแบบตัดทุกอย่าง move ทุกอย่างออกมาคือ แบบโอเคเราดูเราเข้าใจเราสนุกเราอินไปกับ story ของเรื่องด้วยก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันด้วย
ถ้าให้ทายเรื่องราวเรื่องนี้เป็นยังไง
เรื่องนี้แหละครับ
spoil
เป็นอินเดียนาโจนส์เมืองไทยครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถามว่าขนาดนั้นไหมก็ feel เดียวกันแล้วกันนะเราอาจจะไม่ได้แบบ adventure เท่าเขาแต่ว่าเราก็จะมีกลิ่นอายความแบบความเข้าปราสาทเก่าอะไรอย่างเงี้ยจะมีกลิ่นอายของความเป็นอินเดียนาโจนส์อยู่ครับผมก็ feel นั้นใครที่ชอบหนังแอคชั่นหนังผจญภัยหรือว่า ชอบแบบ comedy อะไรอย่างเงี้ยผมว่าลออจันทร์น่าจะตอบโจทย์ครับ
ยังจำความสนุกในกองถ่ายได้อยู่
โอ้ได้ครับได้แม่นเลยครับผมรู้สึกสนุกมากเพราะว่าในกองถ่ายนี้ด้วยความที่แบบเราร่วมงานกับนักแสดงที่วัยเดียวกันค่อนข้างเยอะครับผมมันเลยรู้สึกว่าเราเหมือนได้มาเจอเพื่อนมากกว่าเวลาทำงาน
ยังไงบ้าง
สนุก
อย่างดูมาแล้ว4 EP อ่ะชอบตัวเองในบทคุณชายยังไงบ้าง
ถ้าถามว่าในตัวเองที่มองเข้าไปนะครับเรารู้สึกว่าเราชอบตัวเอง
อ่า
part อยู่ในป่ามากกว่า
อ่า
เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันได้เป็นตัวของตัวเองด้วยและเรารู้สึกสนุกเวลาได้ถ่ายในป่าด้วยแต่พอแบบมาอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยมันจะต้อง keep ความเป็นคุณชายค่อนข้างเยอะครับผมและซึ่งตัวบุคลิกเราจริงๆเนี่ยเรา
อืม
ไม่ใช่คนแบบ
ไม่ใช่เหรออ่า
keep cool นะตลอดเวลาอยู่แล้วแต่พอเราต้องไปเล่น
อ่า
keep cool ตลอดเวลามันเลยจะมีความแบบเกร็งๆนิดนึง
อ่าแสดงว่าติดใจกันอยู่ในป่าไปเรียบร้อย
ครับ ใช่ครับเป็นเด็กป่าครับ
เรื่อง เรื่องหน้าอยู่ป่าได้แล้วสบายใจ
คนป่า ใช่ครับ สบายครับ
เรื่องนี้กลัฟได้ up level ด้านไหนบ้างคะ
เออ
โอ้โห อย่างแรกเลยที่ up เยอะสุดเลยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องแอคชั่นครับ แอคชั่นคือเรื่องนี้เรียกได้ว่าแอคชั่นเยอะมากแอคชั่นตั้งแต่ในเมืองแอคชั่นตั้งแต่ที่บริษัท ยันเข้าไปแอคชั่นในป่าเรียกได้ว่าแบบ ทุก story ในเรื่องนี้คือจะต้องมีซีนแอคชั่นแฝงอยู่และซึ่งในเรื่องนี้ทุกๆคนเล่นเองหมดเลย ทุกคนก็จะต้องแบบไปฝึกไปเรียน acting เรียนแอคชั่นอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะครับผม
เป็นการทำงานที่เรา joy มากเลย
ใช่ๆสนุกด้วยครับผมพอได้เล่นแอคชั่นมันเหมือนได้ขยับร่างกายแล้วกันเหมือนเวลาวันปกติเวลาอยู่ห้องเราก็แค่นอนเล่นกับแมวนอนอะไรอย่างเงี้ยผมแต่พอได้ออกไปถ่ายได้แบบแอคชั่นได้ขยับร่างกายก็รู้สึกสนุกดี
สุดท้ายให้กลัฟฝากผลงานที่แฟนๆได้ติดตามในปีนี้เนาะ
โอเคได้ครับผมก็ขอฝาก ทั้งผลงานเพลงนะครับผมยินดีกับเธอ congratulations นะครับผมแล้วก็ ละครชุดดวงใจเทวพรหมนะครับเรื่องลออจันทร์นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากทั้ง5เรื่องเลยนะครับผมยังไงก็ เดือนมีนาคมมีนาคมนี้เดี๋ยวเราเจอกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
ได้ครับ
เช็ดเหงื่อหน่อยเช็ดเหงื่อแค่เช็ดเหงื่อก่อน